วันนี้จะได้กำไร 20,000 ไหมซื้อรอบเดียวอ่ะ คุ้มๆไปเลยวันเนี้ย หุยมาแล้ว 20,000 20,000 มาแล้ว ซื้อรอบเดียวแตก 20,000 ไปเลยสิคะ คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับลิชชี่อีกแล้วนะคะ ในช่องลิชชี่ลิชชี่ปังปังเด้อ วันนี้ลิชชี่ก็อยู่ในค่าย PG เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาในเกมชัยเฉินวินนะคะ มีงบมา 3,000 บาทเด้อทุกคนมาดูกันว่า จะแตกหรือไม่แตกนะคะ ซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะคะ 2,500 เกมนี้นะคะมันจะมีให้เล่นพนันหรือว่าเสี่ยงหมุนฟรีแล้วก็ตัวคูณเพิ่มนะคะลิชชี่ตั้งใจจะให้มันไปถึงคูณ 20 เลยนะคะ มาดูกันว่า เราจะได้หรือว่าจะแห้วนะคะ วันนี้ ช่องเขียวไหม อย่านะคะ อย่านะคะ ขอเขียวเขียวนะคะ รอบนี้ คูณไปแล้ว10คูณมาแล้ว12หมุนฟรีนะคะ หมุนฟรีนะคะ รอบนี้เราเล่นหมุนฟรีไปก่อนนะคะ เราจะให้มันได้20ทั้ง2อันเลย ปั่นตัวคูณไปอีกนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าซื้อรอบนี้จะแตกหมื่นหรือไม่แตกหมื่น หมุนไปเรื่อยๆ เขียวมา ก็ไปปั่นหมุนฟรีต่อเลยนะคะ อันนี้คือแบบถ้าใครหมุนเข้านี่ก็คือดีมากเลยนะคะ อย่าตกช่องว่างที่มันเป็นสีดำๆนะคะทุกคน ถ้าตกช่องว่างก็คือแบบซื้อสปินแบบฟรีๆเลยนะคะ เสียเงินฟรีๆเลยนะคะ ลิชชี่ก็เคยเล่นตกช่องสีดำบ่อยเหมือนกัน รอบนี้ขออย่าแห้ว เอ้ยมาแล้วคูณ18มาแล้วทุกคน รอบนี้ขอเขียวเขียวขอเขียวเขียว นี่มาแล้ว รอบสุดท้ายเหมือนกัน จะปังหรือจะพัง คูณ20ทั้งสองนะคะ รอบนี้จัดไปยาวๆ ขอแตกหนักๆ แตกรัวๆเลยนะคะ โอ้โห มาแล้วรางวัลก้อนโต 1,600 บาท หมุนไปเรื่อยๆเลยเด้อ รอบนี้จะเข้าหรือไม่เข้า เราใกล้จะได้กำไรคืนมาแล้วนะคะ จะได้ทุนคืนมาแล้วนะคะ บวกมาแล้วรอบนี้บวกมาแล้ว <laughs> ยังไม่บวกแต่ก็ขอบวกไว้ก่อน ขอบวกไปก่อนนะคะวันนี้ เหลืออีก 14 หมุนยาวไปนะคะ ยาวไปรอบนี้ไม่แตกจะให้ว่ายังไงอะ ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วนะคะ ทุน 3,000 ได้กำไรมาแล้ว 3,700 โอ้โห รางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้อ่ะ ถ้าถึงหมื่นนะคะ วันนี้ถ้าแตะหมื่นนะคะ ถ้าได้กำไรคือ ริชชี่ขอถอนเลยนะคะ ได้ก็คือถอนเท่านั้น เราจะไม่เล่นให้เกินแบบ ให้มันโลภเกินไปอ่ะ ถ้าหวังสูงอ่ะ บางทีมันก็หมด เราก็ได้แบบสักความพอใจเราอ่ะเนาะ เราได้ความพอใจเราพอใจแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น เราก็ถอนแค่นั้น โอ้โห มาหมื่นแล้วทุกคน ได้กำไรมาเป็นหมื่นแล้วนะจ๊ะ รางวัลก้อนโตมาแล้ว 7,800 โอ้โห เหลืออีก 11 หมุนทุกคน ไม่ให้ถอนก็ไม่ได้นะคะ รอบนี้ จะแตะ 20,000 หรือเปล่า จะแตะ 20,000 ไหมคะเหลืออีก 7 รอบ มาไหมคะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะ โอ้โห มาแล้วนะคะ กำไรมาแล้ว 12,000 โอ้โห ได้ตังค์ไปกินหมูกระทะแล้วค่ะวันนี้ ไหลมายาวๆ ไหลมายาวๆ มา free spin อีกไหม scatter มาไหม scatter จะมาอีกหรือเปล่า อ่ะไม่มา รางวัลก้อนโตมาอีก 3,000 ทุกคนจะแตะ 20,000 ไหมวันนี้ วันนี้จะได้กำไร 20,000 ไหมซื้อรอบเดียวอ่ะ คุ้มๆไปเลยวันเนี้ย หุยมาแล้ว 20,000 20,000 มาแล้ว ซื้อรอบเดียวแตก 20,000 ไปเลยสิคะ รอบนี้รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะ 3,900 บาท รอบนี้มาอีกแล้วนะคะ 3,900 บาทเด้อ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมาหรือเปล่า น้องพุมา เค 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 โอ้โห รอบสุดท้ายได้อยู่นะคะ เงินรางวัลรวม 22,600 บาท โอ้โห รอบนี้ลิชชี่ก็ขอพอไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันเกมหน้านะคะ ขออนุญาตออกไปถอนตังค่ะ บ๊ายบาย